สวัสดีครับวิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการสมัครสมาชิกซื้อใช้ราคาทุนของ Faird กันนะครับหรือว่า Pinnacle Broker นะก็สามารถทำได้ง่ายๆแล้วก็สามารถสมัครได้ฟรีด้วยนะครับอย่างแรกมาที่เว็บ 724team.com นะครับแบบนี้นะหรือว่าทักเข้ามาทางไลน์ตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมส่งเป็นลิงก์ไปให้ก็ได้นะถ้าเข้ามาที่เว็บนะครับก็มาเลือกตรงนี้ได้เลยนะคลิกเข้าไปเลยนะครับเขาจะทำการเปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะครับตรงนี้ไม่มีบัตรก็สามารถทำได้นะครับมีบัตรแล้วก็สามารถขายได้นะสมัครได้เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ฟรีด้วยไม่มีค่าใช้จ่ายนะกดสมัครสมาชิกแบบนี้นะครับเขาจะให้เราทำการกรอกข้อมูลนะครับในส่วนของตัวเบอร์โทรของเราเข้าไปนะเราก็ทำการกรอกข้อมูลของเราไปเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับก็กดไปต่อนะครับแบบนี้ จากนั้นนะครับก็ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่าไม่เคยสมัครมาก่อนนะครับก็มันจะมีให้กด next ต่อไปนะครับอันนี้ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับแบบนี้เขาก็จะมีการยืนยัน OTP มาให้นะครับเราก็ทำการกรอก OTP ของเราไปได้เลยนะเป็นการยืนยันการสมัครนะครับ โอเคกดต่อไปได้เลยนะครับ โอเคแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ หรือว่าถ้ามันไม่โหลดนะครับเราสามารถกด F5 ได้นะก็จะเปลี่ยนเข้ามาสู่หน้านี้ตรงนี้ก็เป็นการกรอกข้อมูลรายละเอียดส่วนตัวไปนะครับตรงนี้ก็ทำการอัปโหลดบัตรประชาชนนะครับชื่อข้อมูลนามสกุลนะครับเลขที่บัตรประชาชนวันเกิดนะครับแล้วก็ที่อยู่ต่างๆนะครับใช้เป็นที่อยู่จัดส่งเอกสารนะอีเมลที่เราต้องการนะครับตรงนี้นะแล้วก็อีกอันนึงก็คือจะมีถามกันเข้ามามากเลยก็คือข้อมูลใบอนุญาตนะครับตรงนี้ก็บอกว่าไม่มีใบอนุญาตได้นะครับเพราะว่าเราเป็นสมัครซื้อใช้นะครับวัตถุประสงค์ในการสมัครนะครับก็ใช้ส่วนตัวก็ได้เพื่อธุรกิจก็ได้นะครับหรือว่าเป็นทั้ง2อย่างก็ได้นะครับแบบนี้นะรู้จักได้ยังไงนะครับแล้วก็ตรงนี้ผมก็เลือกไปเลยนะว่ามาจากตรงไหนนะของผมก็เป็นเลือกเอาเป็นออนไลน์นะครับแล้วก็รหัสผู้แนะนำนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับถ้าใครกดสมัครไปแล้วยังไม่เจอขึ้นแบบนี้นะครับก็ให้ใส่เลขแบบนี้ได้เลยนะครับ FM แล้วก็ขีดนะครับ19283นะก็จะเป็นผมเองนะครับพอกดแบบนี้ไปนะครับก็กดยอมรับนะครับทำการกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดต่อไปได้เลยนะครับ เขาก็จะมี pop-up ขึ้นมานะครับว่าสมัครเข้าทีมผ่านลิงก์แนะนำนะครับแบบนี้นะก็คือที่เรากรอกไปนะครับก็คือ FM-19283 นะครับก็คือเป็นผมเองนะก็คือจะเป็นทีมของเรานะครับก็คือวรวุฒินะครับจากนั้นก็กดยืนยันไปนะครับจากนั้นนะครับเราก็มาตั้ง PIN ที่ใช้ในการเข้าระบบกันนะ เป็นเลข4ตัวนะครับอะไรก็ได้นะที่เราจำได้นะครับ โอเค แล้วก็กด ยืนยันตัวตนนะครับแบบนี้ ตั้ง PIN สำเร็จนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือจะใช้ PIN ทุกครั้งในการเข้าระบบนะกดเข้าใจแล้วนะครับ โอเคตรงนี้เขาก็จะแจ้งมานะครับกรอกรายละเอียดส่วนตัวให้ครบถ้วนนะครับตรงนี้เราก็ไปทำการกรอกข้อมูลของเราไปนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ยังมีที่มีขาดอยู่นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวบัญชีธนาคารนะแล้วก็เป็นรายละเอียดตัวแทนนะครับตรงนี้ก็คลิกเข้าไปกรอกได้เลยนะครับอย่างอันนี้นะครับก็เป็นวันเดือนปีเกิดนะครับผมก็ใส่ไป ใส่ไปเลยนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็เพศชายนะครับกดบันทึกไป เรียบร้อยนะครับก็มันก็จะเขียวขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็แบบกรอกบัญชีธนาคารนะ เราก็กรอกบัญชีธนาคารนะครับชื่อธนาคารกรุงเทพแล้วกันนะครับแบบนี้เรียบร้อยนะครับก็กดบันทึกไปได้เลยอันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วก็ทักไลน์มานะครับทักไลน์มาแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็คือเขาจะมีอีกอันหนึ่งก็คือให้เรายืนยันตัวตนผ่านไลน์นะครับก็กดยืนยันตัวตนไปนะครับ แล้วก็ใช้มือถือสแกน QR code นะครับเขาจะให้เราทำการกรอกเลขมือถือไปนะครับเบอร์มือถือเราพอกรอกไปแล้วเนี่ยก็จะเรียบร้อยนะครับเป็นเสร็จสิ้นขั้นตอนการสมัครนะครับโอเคสำหรับใครที่แบบว่าต้องการซื้อใช้ราคาทุนนะก็มาที่ 724team นะครับแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะสมัครง่ายนะครับแล้วก็ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็สามารถซื้อใช้ในราคาทุนได้แล้วก็แนะนำคนอื่นก็มีค่าแนะนำด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ